หลายอะคาเดมี่ปฏิเสธผม จำนวนมากเกินกว่าจะนับนิ้วได้ เด็กชายจากปอร์โตอเลเกร ประเทศบราซิล เล่าถึงความทรงจำสมัยเด็ก เขาเกิดในชุมชนแออัด และอาศัยอยู่ในบ้านหลังเล็ก โดยต้องแบ่งปันห้องนอนรวมกับคุณพ่อคุณแม่และน้องชาย แถมต้องมอบพื้นที่ให้กับสุนัขและแมวด้วย ความฝันในการเป็นนักฟุตบอลทำให้เขาต้องแบกรับความกดดันหลายอย่าง จากข้อจำกัดโครงสร้างทางร่างกาย ทำให้เขาถูกทีมดังในบ้านเกิดปฏิเสธรับตัวเข้ากับทีมเยาวชน ทีมแล้วทีมเล่าที่เขาโดนปล่อยทิ้งตั้งแต่ช่วงทดสอบฝีเท้า ยกตัวอย่างเช่น อินเตอร์นาซิอองนาล และเกรมิโอ ทุกทีมปฏิเสธผมหมดเลย เขาเล่าต่อ การทดสอบฝีเท้าประมาณ1อาทิตย์ จบลงด้วยคำว่านายตัวเล็ก นายอ่อนแอ และนายไม่มีพละกำลัง มันเป็นเหมือนเดิมเสมอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ช่วงปี 2014 อาไวคือทีมแรกที่เขาเข้าร่วมอะคาเดมี่แบบจริงจัง กระนั้นเขาก็ไม่เคยได้รับโอกาสลงสนาม รวมถึงไม่อาจทะลุขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ ระยะทางที่ไกลแสนไกลทำให้หัวใจเขาอยากยอมแพ้ ก่อนที่ผมจะอายุ 19 ผมกำลังฝึกกับสโมสรอาไวรุ่น U20 โดยตั้งอยู่ห่างจากปอร์โตอเลเกรประมาณ 6 ชั่วโมง ผมไม่เคยจากบ้านไกลขนาดนี้มาก่อนเลย เพื่อพยายามเซ็นสัญญากับสักหนึ่งสโมสร หลังจากนั้นผมได้รับบาดเจ็บและกลับมาฟิตอีกครั้ง อย่างไรก็ตามผมไม่อาจกลับมาสู่ทีมได้ แค่รายชื่อในวันแข่งขันผมยังไม่มีเลย สโมสรบอกว่าผมต้องไปฝึกซ้อมด้วยตัวเอง ผมตัดสินใจโทรศัพท์กลับไปหาครอบครัว พร้อมกับบอกว่าผมอยากกลับบ้านแล้ว เส้นทางของผมมันจบลงแล้ว พ่อบอกว่าโอเค แม่ก็บอกเช่นกัน อย่างไรก็ตามแม่พูดเสริมว่า ถ้าลูกล้มเลิกความฝัน ลูกต้องหันมาทำงานปกติ ประเด็นคือผมมีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลตั้งแต่อายุ 7 ขวบ การที่ผมเรียนหนังสือไม่จบ แสดงว่าผมต้องไปหาทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านตัดผม หรือร้านอะไรก็ตามแต่ ผมรู้ว่าชีวิตคืออะไร เพราะแม่ต้องเปลี่ยนงานบ่อยครั้ง ทั้งช่างทำผม ช่างทำเล็บ พนักงานขายน้ำหอม เสื้อผ้า พนักงานต้อนรับ และบริกร ท้ายที่สุดท่านก็เก็บเงินมากพอที่จะสามารถเรียนจบ เวลานี้ท่านได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ท่านไม่เคยยอมแพ้เลย แม่อธิบายให้ผมฟังท่านบอกว่าผมไม่ได้ลงเอยกับที่ไหนสักแห่งช่วงเวลาที่ยากลำบากจะผ่านพ้นไป ท่านคอยแนะนำว่าความสิ้นหวังที่ผ่านเข้ามา ทำให้ผมหลงลืมความต้องการในชีวิตไป และนั่นคือความจริง คำสอนของแม่ทำให้เขาลุกขึ้นต่อสู้ จนได้ย้ายมาเล่นฟุตบอลในลีกยุโรปเป็นครั้งแรกในชีวิตกับวิกตอเรีย กิมาไรส์ สโมสรในลีกโปรตุเกส เขาสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมตามลำดับ ก่อนก้าวมาเล่นกับ leedsunited ในศึกพรีเมียร์ลีก แน่นอนว่าเขาไม่ได้เป็นคนที่ถูกมองข้ามอีกแล้ว เพราะมีสโมสรดังมากมายอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีม ผลสุดท้ายเขากลายเป็นขุนพลคนใหม่ของบาร์เซโลน่าเป็นที่เรียบร้อย RAPHINHA